London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Attention please Attention please เรียนผู้ท่านมีอุปการะคุณโปรดทราบ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม Chelios at PlayChannel ในช่วง Casting Game ที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดู แต่กูก็ยังคงอยากเล่น สำหรับท่านใดสนใจสนับสนุนเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ สามารถติดต่อได้ที่ @PlayShop ในแฟนเพจ @PlayChelios โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันต่อในคืนที่ 6 ในคืนที่ 3 ของเกม Five Nights at Freddy's ขอบพระคุณค่ะ <laughs> โอเค ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมไม่ได้ไปไหน เมื่อกี้ผมจ้าง MC มาเป็นโฆษกนะครับ ในการ พูดเปิดตัวคลิป <laughs> โอเค มาลุยกันต่อนะครับ หลังจาก คลิปที่แล้วนะครับ ผมโดนชิก้าตุยตูดไปครั้งสุดท้ายแล้วผมก็เริ่มท้อนะครับ โอเค ผมไปสัมผัสสำนวนนะครับสำรวมกายและจิตใจให้แน่นแฟ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ มา cast ต่อในคืนที่ 6 นะครับ มา เราจะมาดูกันสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค หมุนก่อนเลยฮ่า มาแล้ว โอเค สวมรอว้า โอเคFoxy Foxy wow where you come from โอเค ตอนแรกนะครับผมตั้งแง่ไว้กับ Foxy บอกว่ามันจะมาหลอกผมอยู่เพียงตัวเดียวนะครับ แล้วเสร็จแล้วคลิปที่แล้วผมก็โดนชิก้าหลอกไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> จนได้นะครับ เอาจนได้ โอ้ โอ้เฟดดี้เอาเลยเหรอ เฟดดี้เดี๋ยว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 ไปหมุนก่อนหมุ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 นโอเค คุ้ม <laughs> โอเค สวมถุงทันที โอเค เปิดไม่ติดแสดงว่ามีตัวมัสคอตมาเพิ่มนะครับ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> โอเค ไปเปิด ไปเปิด เปิด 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 คุ้ม ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค ไปยัง โอ้ โอ้ shit What's up there? What's up there? No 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 คุ้ม ไปยังยังอยู่ แม่งรอใครตัดริบบิ้นวะ <laughs> ไป คุมเอ้ยเปิดเปิดเปิดผิดพูดผิดพูดผิดพร้อมกับทำผิดแมป โอเคแม่งเมาตกโต๊ะ โอเค ไปแล้วโอ้ ไฮไฮไฮไม่ไฮไม่ เปิดเปิดรีบไปเปิดก่อน รีบไปเปิดก่อน เร็ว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 คุ้ม โอ้ shit เปิดก่อนดูก่อนโอ้ไอสองตัวนี้มันจะอะไรกับกูนักหนา ซากฟ็อกซี่เก่านะครับกับซาก ฟ็อกซี่เก่ากับซากบันนี่เก่านะครับ ไม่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 อยู่อย่างนั้นแหละโอ้มีตัวอะไรไต่ไอตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับโอเค ไหนขอดูหน่อยโว้เฟรดดี้โว้ โอ้ไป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 โอ้ โอ้ เดี๋ยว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 หมุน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 เร็ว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  ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคหมุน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 พอโอเค What the fuck โอเคเฟรดดี้ไม่ใช่เฟรดดี้ฟ็อกซี่เฮียพูดผิดพูดถูกไอ้สัตว์ โอเคหมุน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 เร็ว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  โอเคโอเค ฟ็อกซี่อยู่ตรงนั้นแหละนะไม่ต้องเข้ามานะจ๊ะโอเคปะเราคุยภาษาโอ้ shit fuck กูตาย กูตาย กูตายกูไม่รอด กูไม่รอด กูตายกูไม่รอด กูไม่รอด กูไม่รอดกูไม่รอดใช่ไหม กูไม่รอดใช่ไหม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 ตี 3แล้วเร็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 วกูไม่รอดใช่ไหมเนี่ยแม่งเข้ามายืนในข้างในสองตัวเลยโอ้ fuck คุมก่อนคุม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  โอ้แม่งต้องไม่หมุนอีกพอพอพอโอ้ shit พอดีโอ้กูไม่รอดกูรอดไหมรอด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 ไป ไปไปไปเร็ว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 คุม โอ้แม่งตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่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 เฟดดี้เฟดดี้ฟ็อกซี่ไม่เอาไม่เอาเฟดดี้ด้วยทุกตัวอย่ามา grand opening แถวนี้กูไม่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  flashlight เปิดหมุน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 พอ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 โอ้ โอ้ shit ตีอะไรแล้ววะเนี่ย โอ้ตีสี่ตีสี่หมุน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  โอ้ตัวอะไรมามั่งก็ไม่รู้เลยตอนนี้ ยดูสิ โอ้ เดี๋ยวเบื้องต้นผมได้ยินเสียงแบบเนี้ย คือเสียงมาสคอตมันเข้ามานะครับ คือเสียงมาสคอตมันป้วนเปี้ยนโอเค ในช่องแอร์มาแล้ว ชิก้า โอชิก้าโอ้ ไปเหอะชิก้ากูอยู่ได้เชื่อกูโอ้มาแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกละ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  โอ้สวัสดีเปิดเปิดเปิดโอ้ กูตายไม่ เร็ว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 คุมโอ้ shit แม่งหลานก็ต้องไขโอ้ใคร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 หมุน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 ไปหมุนเพิ่มโอ้ไม่ได้อีกแล้ว What the แม่งเหมือนคนลนๆมาก ไม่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 ยังไงยังไงเสียงจากไหนก็ไม่รู้แล้วแม่งเอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ พอดี <laughs> อู้ อู้ อู้หมุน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 เร็ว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 ตีห้าแล้วคุมคุม <laughs> แม่งเปิดไม่ได้แล้วคุมคุมคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน หมุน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 เร็วคุมมา ตัวอะไรอยู่โอ้เฟดดี้อยู่เฟดดี้อยู่เฟดดี้อยู่ไอ้ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่สัตว์ <laughs> โอเค ยังอยู่ไหมโอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยหมดอีกหมด หมดโอ้คุม คุมคุมโอ้ซากเฟดดี้เก่า โอ้ไม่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 ลานแม่งก็จะหมดลาน ตีห้าแล้วเร็วคุม กูพวกเดียวกับมึงนะ กูไม่ได้ทำอะไรบาดหมางมึงด้วยโอ้เฟดดี้ไม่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  <laughs> หัวเราะเฮียอะไรกูไปหมุนแล้ว โอ้พอดีโอ้โหไอ้ yes แม่งเมื่อกี้ฟ็อกซี่กำลังจะเข้ามาพอดี ผ่านคืนที่3จนได้ yes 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 ดาดาดาดันทันทาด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 ัน โอเคนี่อะไรเนี่ย โอเคอ้าวสวัสดีบันนี่ โอเค มันเป็นฉากให้เราดูนะครับ โอเคไปดู introduce ของมันหน่อยแล้วกันนะครับ It's me <laughs> คืนที่ 4 มาลุยกันต่อเลยนะครับ โอเค คืนที่ 4 นะครับ โอเค ขออนุญาต mute ไปนะ มาเริ่มมันต่อเลยนะครับร้านแม่งก็จะหมดเร็วขึ้นด้วยนะ แม่งเอ้ย what the fuck โอเค มาแล้วครับ ไอตัวFoxy ห้อยหัวนะครับ โอเค เช็คก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ no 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 ไม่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  มาแล้วครับ Foxy มาแล้ว โอเค ไปหมุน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  โอเค บอลลูนยังอยู่ บอลลูนแสดงว่าบอลลูนไม่ได้อยู่ใน stage area stage อะไรวะ ไอ stage ตรงเนี้ยเนี่ย บอลลูนไม่ได้อยู่แล้ว โอเค คุมไว้ก่อน <laughs> โอเค โอเค Foxy ไปแล้ว หมุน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  ผมเจอ Foxy ห้อยหัวอยู่อย่างนี้ ผมว่ารู้สึกสบายใจได้นิดนึงนะครับ ฮัลโหล มาละ ไอตัวบอลลูนมาตามท่อแน่นอน นั่นไง <laughs> กูเป็น กูบอกแล้วกูเป็นนะครับ ประสบการณ์สอนเราหลายอย่างนะครับ เกมก็สอนเราหลายอย่างนะครับ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีก <laughs> โอเค หมุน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  แม่งมาแล้วคุมเลย <laughs> โอเค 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 Foxy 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 ไม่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 เปิดไม่ได้ โอเค ไปก่อน โอเค ไอตัว Foxy New Foxy ไปแล้ว คุมไว้ก่อนเลย <laughs> โอเค ไปยัง ไปยัง ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุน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 เร็ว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 โอเค ไปหมดแล้ว มาสคอตไปหมดแล้ว หมุนให้เต็มหลอด เต็มตัว เต็มตัว ไปแล้ว ไปแล้ว หมุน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 โอ้ แม่งกระหน่ำมาเลย ผมเดาว่าทั้งตัวใหม่ตัวเก่าทั้งตัวห้อยหัวมาแล้วนั่นไง <laughs> ไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว ไม่ต้องฮัลโหลด้วย ไม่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 คุมก่อนเลย ไม่รู้ว่าแม่งจะช่วยได้หรือเปล่า คุมก่อนเลย <laughs> ไปยังไปยังโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องเข้ามา ไปเลย โอ้ มันกระดึบ มันคืบคาน เหลือ Foxy เพียงตัวเดียว โอเค โอเค อยู่แม่งทั้งในช่องนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ โอเค เสียงตอนนี้ในช่องแอร์แม่งก็มาหมด คือจัดเต็ม เสียงคล้ายๆกับสัญญาณเมกะเฮิรตซ์สัญญาณคลื่นวิทยุ โอ้ shit คุมด่วนเลย โอ้โห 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 แม่งอยู่บนหัว แม่งเอ้ย หมุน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 คุมคุมโอ้กลัวกูไม่รอด กลัวกูไม่รอด โอเค คลิปนี้นะครับก็กินเวลามา 10 นาทีกว่าแล้วยังไง โอเค ผมขอพักนะครับในส่วนของ Five Nights at Freddy ภาค 2 นะครับในคืนที่ 6 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาต่อในคืนที่ 7 นะครับ ยังไงถูกใจคลิปนี้กดไลค์ Subscribe กันซะนะครับ และอย่าลืมไปสนับสนุนเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ดีๆจากแฟนเพจ PlayChannel กันด้วย โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ บาย <laughs>